เอ๊ะ
ได้ไหม
สวัสดีครับผม อามี่สายจวดหนุ่มผู้ไทยเรนู นี่คือปูจักกะจั่นเด้อพี่น้องเด้อปูจักกะจั่นโอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นว่ะ
ตัวนี้เหมือน lobster เลยอืม
ซุ่มโตยังว่าหากะเกิดยายถ้าเกิดตั้งแต่หึงนี่ก็ยังบ่เห็น
ปูจักกะจั่น
เห็นแล้วได้กินพร้อม
อ่ะชื่อว่าเป็นบุญเลยสะมามาอาน้ำหวานเอาดู มันกินแบบเลยอ่ะ กินได้บ้างนะ
กินแบบเริ่มพอ
วะกระดองออกบ่
อันนี้ค่ะ
นี่มีไข่
มีไข่แซ่บ
ปูจักกะจัน
ตัวนี้มีไข่
ไข่
หวาน
อ๋อไข่มันนะพี่น้อง
ให้ดูกระดอง
เอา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 
ไม่ไม่มันกินยาก มันต้องแซะทีละนิดทีละนิด
อ่ะอ่ะ
เอามีดซับสะก่อนบาดมือเลย
มันบาดมือมันคมตัวเอง
อ่ะจับไปคอยถ่ายคอย
อืม ไข่มันอร่อย
น้ำมือ
ถูกใจน้ำหวานนะ
อย่าไปกัดมันบาดปากนะ
นี่ครับผม ไข่ปูจักกะจัน
เวลากินวิออก
ตาม
กลางทั้งอัน
อืม
กลางทั้งไข่ทั้งเนื้อมันได้แต่แต่แต่แซ่บถ่ายทั้งเนื้อมันนี่
มามาขอชิม
วิออก เออ
ถ่ายหลังมันเออ
ดูเนื้อมัน
เวลากินวิออก
ไปไหน
ระวังบาดมือเลย
ขอ
แค่
อ่ะ
อันเดี๋ยวเอามีดนะแม่
ตรงอันกระดูกมันที่อยู่ในในร่องเนื้อมันกระขม
แหม
แม่น
เพราะมันแข็งกว่าปูรวนทั่วไปเนาะ
แม่น
กว่าปูม้า
ขอชิมมันนี่ก่อน
ต้นพร้าวอยู่หมองใดมีหากิน
อืม โอ้โห น่ากินสุดพลัง
อร่อย ยกโปนนะ
อืม
หวานเฮ้ย
เนื้อมันหวานเลย
มันหวานมันสด โอเคเนาะ
อีนางเบิ่งคักเลย.